ดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมีนทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้เราจะมาส่องความรักของคุณกันนะคะ ว่าระยะนี้ตั้งแต่วันที่แม่หมอลงคลิปจนถึงสิ้นเดือนเมษายนนั้น เรื่องราวความรักของคุณจะเป็นพลังงานแบบไหนมีอะไรเกิดขึ้น ท่านที่เป็นคู่รักใหม่นะคะ คุณและเขานั้นจะคบหากันได้นานไหม เขาจะจริงจังจริงใจกับคุณหรือเปล่าด้วยนะคะ แล้วก็ท่านที่มีปัญหากันเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ ทุกอย่างจะคลี่คลายไปในในทิศทางที่ดีขึ้นหรือเปล่า เราจะเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นไหมนะคะ เอาละค่ะสำหรับชาวมีนจะเกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ถึงวันที่ ยี่สิบ มีนาคมนะ การแบ่งวันที่ของแม่หมอนะคะ ก็เป็นการแบ่งแบบศาสตร์ตะวันตกเท่านั้น ซึ่งไม่ตรงกับของไทยนะคะ รับชมของช่องไหนยึดตามหลักของช่องนั้นนะคะ แล้วก็การเปิดไพ่นะคะ ก็จะเป็นโดยรวมพลังงานจะตรงกับคุณบ้างไม่ตรงบ้างนะ ก็ต้องชมเพื่อเป็นความบันเทิงหรือว่าเป็นแนวทางเท่านั้นเองนะคะ ลัคนาราศีก็ชมได้ด้วยเช่นกัน ส่วนท่านใดสนใจที่จะดูดวงกับแม่หมอโดยตรงเลยนะคะ ไอ ดี ไลน์ของแม่หมออยู่ที่ใต้คลิปแล้วนั่นเองนะคะ ก็เข้ามาสอบถามค่าครูหรือว่า มีปัญหาเกิดขึ้นกับความรักของคุณนั้นนะคะ อยากจะรู้เหลือเกินว่าจะแก้ไขยังไง หรือว่าจะหาทางออกให้ความรักของเรายังไงนะคะ ถึงจะดีที่สุดนะคะ ก็เป็นการปรึกษาหารือกัน หรือว่าในในการเปิดไพ่นะคะ จะช่วยให้คุณ หาทางออกได้ หรือว่าเห็นแนวทางที่จะแก้ไขนะคะ บางครั้งนะคะ อาจจะช่วยให้คุณสบายใจขึ้นได้ไม่มากก็น้อยนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะเข้าสู่พลังงานรวมไปก่อนนะคะ เอ่อพิจารณาตามแม่หมอไปด้วยนะ เพราะว่าในบางกรณีนั้นไพ่จะสลับกันก็มีด้วยนะคะอ่ะเป็นยังไงบ้างช่วงนี้นะคะ ลักษณะเหมือนกับว่าความรักของคุณนั้นจะกลับมา เริ่มต้นกันใหม่ กลับมาปรับความเข้าใจกันนะคะ ท่านที่มีปัญหากันนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของ สร้างความกดดันให้คนรัก นะคะ หรือไม่ก็ปัญหาที่ที่สะสม ปัญหาที่ไม่ได้รับการแก้ไข การใช้อารมณ์นะคะ อารมณ์ที่วู่วามเอาแต่ใจ หลังจากวันที่แม่หมอลงคลิปไปนะคะ คนรักของคุณนั้นจะกลับมาน่าน่ารักกับคุณมากยิ่งขึ้น กลับมาเอ่อเข้าใจกัน กลับมาเข้าใจคุณ เข้าใจความเป็นตัวตนของคุณ เขาจะเรียนรู้นะคะ ที่จะ ไปต่อกับเราให้ได้ สิ่งไหนนะที่มัน ที่ยอมได้เขาก็จะยอมอะไรอย่างนี้ดีกว่าเนาะ เพื่อที่จะให้เรานั้น ไปกันได้ ประคับประคองซึ่งกันและกัน ซึ่ง หลายๆคู่เลยนะคะ หลังจากที่ผ่านเรื่องราว ผ่านปัญหา ผ่านแรงกดดันที่คนรักของคุณสร้าง เอาไว้ให้คุณสร้างความกดดันนะคะ ซ้ำๆซากๆจำเจผะอืดผะอมมานาน หลังจาก ช่วงนี้ไปทุกอย่างจะดีขึ้น เขาจะอ่อนลง แล้วก็กลับมาเข้าใจคุณมากยิ่งขึ้นนะคะ จะมีการ เอ่อ เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะ แม่หมอว่าการเรียนรู้ซึ่งกันและกันท่านที่เป็นคู่รักใหม่ก็ด้วยนะคะ คุณและเขานั้นจะมีการศึกษานิสัยซึ่งกันและกัน การเอาอกเอาใจกัน เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นความรักที่ในลักษณะที่ คุยกันเหมือนเพื่อน เหมือนคนที่ให้คำปรึกษา แล้วก็เคมีที่ตรงกันอะไรอย่างนี้นะคะ คือ จะมีความหวานบ้างแหละนะ ความหวานความโรแมนติก หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คำพูดที่ไพเราะทำให้คุณรู้สึกว่าช่วงนี้ความรักของคุณนั้นสดใส ความรักที่ทำให้คุณรู้สึกชุ่มชื้นหัวใจนะคะ ดีด้าเลยสำหรับท่านที่เป็นคู่รักใหม่นะคะ เพราะว่า เอ่อ คนนั้นของคุณนะคะ เขาค่อนข้างที่จะแสดงความชัดเจนในเรื่องของความรู้สึกกับคุณมากๆเลยนะคะ การเริ่มต้นใหม่ครั้งนี้นะคะ เป็น เอ่อ ขวัญว่า จะคบกันได้นาน แล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นแฟนกัน เป็นเนื้อคู่กัน ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะ สำหรับท่านที่เป็นคู่รักใหม่นั้น เขาจริงจังกับคุณนะ เป็นความรักที่บริสุทธิ์ใจให้จริงๆนะคะ แล้วก็เขาต้องการที่จะเปิดเผยด้วย สำหรับท่านที่สถานะอาจจะไม่ชัดเจนมานานแล้วนะคะ หลังจากนี้ไปทุกอย่างจะชัดเจนมากยิ่งขึ้น เขาจะเข้าใจคุณมากยิ่งขึ้น แล้วก็กลับมา ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน แคร์ความรู้สึกคุณมากยิ่งขึ้นประมาณนั้นนะ ค่อนข้างที่จะดีนะคะ ส่วนในเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่คุณขุ่นข้องหมองใจที่คุณคับอกคับใจ ช่วงนี้นะคะ คุณก็จะพยายามสะกด มันเอาไว้ก่อน เก็บอัน เก็บเอาไว้เป็นส่วนลึกของ เอ่อ ในจิตใจของเรา ไม่เอามาพูดไม่พูดถึงนะคะ อะไรที่ลืมได้ก็ควรที่จะลืมไป สิ่งไหนที่เคยทำให้เรามีปัญหากัน นะคะ คุณจะพยายามข่มมันเอาไว้ กลับมาเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรื่องไหนที่แย่ๆ เรื่องไหนที่เป็นสิ่งที่ไม่ดี ก็ไม่พูดถึงดีกว่าเนาะ อ่า อิจฉาแต่คู่รักใหม่นี่แหละ ค่อนข้างที่จะ in love นะ <laughs> ช่วงนี้ เคมีที่ตรงกันนะคะ คุณคุยแล้ว แล้วก็เหมือนกับว่าเราเข้ากันได้ดีมากๆเลยอะนะคะ เหมือนเพื่อน เหมือนกัลยาณมิตร เหมือนคนรักที่ เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นแรงดึงดูดค่อนข้างที่จะมหาศาลเลยทีเดียวนะคะ คิดถึงเขามากๆ คุยแล้วอยากคุยอีก คุยในบางกรณีนะ คุยโทรศัพท์แล้วไม่อยากจะวางโทรศัพท์เลยด้วยซ้ำ อยากจะคุยกันยันเช้าเลยทำนองนั้นนะคะ อินมากกับคนนี้ กับรักใหม่เนี่ย ถูกใจมากๆเลยนะคะ ทั้งเขาและคุณเลยล่ะ ช่วงนี้อยู่ในการเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดพลังงานความรักใหม่ให้ ให้ก่อนนะว่าเป็นยังไงบ้าง ไม่ได้เจอกันนะช่วงนี้นะคะ ถึงแม้ว่าในบางกรณีความสัมพันธ์ของคุณนั้นจะรู้กันแค่สองคน แต่ใน สักระยะหนึ่งนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น จะกลับมาชัดเจน กลับมาเปิดเผย หรือว่า ท่านที่นิ่งๆอยู่นะคะ ความรักที่มามาหายๆเนี่ย ก็จะชัดเจน ก็จะเข้าใจกันมากยิ่งขึ้น จะมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีนะคะ เสียอย่างเดียวคือแค่เราไม่ได้เจอกันแค่นั้นเองนะคะ หรือไม่ก็เจอกันน้อยมากอะไรอย่างนี้นะ แต่ก็คุยกันถูกคอกันดีนะคะ คุยกันด้วยความเข้าใจ คุยกันด้วยความคิดถึงอะไรอย่างเงี้ย มีการอ้อนๆกันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะ พูดให้เรากระชุ่มกระชวย อ่ะ เป็นสภาวะความเครียดนะคะ ในบางกรณีนะ ท่านที่เหมือนกับว่าคุณยังไม่ไว้ใจเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะระแวงเขาในเรื่องของคนรักเก่านะคะ ว่าเขาขาดกันหรือยัง เขายังติดต่อกันอยู่ไหม หรือว่าในบางกรณีนะคะ ถึงแม้ว่าคุณและเขาจะคุยกัน เอ่อ จะจีบกัน จะชอบ ก็คือต่างคนต่างรู้ว่าชอบกัน แต่ในบางครั้งน่ะ ในบางคู่นะคะ ก็ยังไม่ขาดจากคนรักเก่า ใครสักคนหนึ่งนะคะ ยังมีการติดต่อสื่อสาร ยังมีการที่จะ เอ่อ เจอกันหรือว่าพูดคุยกันอยู่ คุณก็เลยระแวงนะ กลัวว่าเขาจะกลับไปคบกันไหม กลัวว่าเราจะเป็นฝ่ายเป็นมือที่สามหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งคุณก็แอบคิดไม่ได้นะคะ อดคิดไม่ได้แหละเรื่องนี้ ยังไงบ้าง ถ้าจะถามว่าเขาจริงจังกับคุณมากไหม แม่หมอว่ามากเลยนะ เพราะว่าไพ่ ทางฝั่งเขาเนี่ยขึ้นค่อนข้างที่จะดีมากๆนะคะ ความรักที่เปิดเผยชัดเจน ความรักที่บริสุทธิ์ใจจริงใจต่อกันนะคะ เขาเห็นความดีของคุณ หรือไม่ก็เห็นอะไรที่อยู่ในตัวคุณที่เขารู้สึกว่าคนนี้แหละดี คนนี้แหละใช่นะคะ ที่จะสามารถดูแลเขาได้ หรือว่าเขาอยากดูแลคุณก็มีด้วยนะคะ ความอึดอัดของเขานี่คืออะไร ขอถามหน่อย เพราะมีไพ่สองดาบเกิดขึ้น ความคับอกคับใจความอึดอัดนี่คืออะไรนะคะ อ๋อ ไม่ได้เจอกันนะคะ ไม่มีเวลาให้กัน หรือว่าเราไม่สามารถที่จะมาเจอกันได้แบบ เอ่อ เหมือนกับว่าเวลาที่เราอยู่ด้วยกันน้อยอะไรอย่างเงี้ย เจอหน้ากันน้อย เขาก็เลยเนาะ ไม่ได้ดั่งใจเรื่องนี้แหละนะคะ อยากเจอมาก อยากจะพูด อยากจะคุย อยากจะเจอหน้าอะไรอย่างเงี้ย ตามภาษาคนรักกันนะคะ อ่ะ เป็นยังไงบ้างสำหรับท่านที่เป็นคู่รักที่นานแล้วนะคะ คบกันแบบว่า อ่า ไปไปมาๆในเรื่องของความรักนะคะ เป็นยังไง ว้าว ค่อนข้างที่จะดี คู่รักที่นานแล้วนะคะ ก็มีการกระตือรือร้นกับคนรักมากขึ้น พยายามที่จะไปต่อด้วยกันได้ แล้วก็พยายามสร้างอนาคตร่วมกันนะคะเอ่อ เดี๋ยว เป็นในเรื่องของความระแวงด้วยนะคะ ชาวราศีมีน อาจจะมีใครสักคนหนึ่ง อาจจะเป็นคุณหรือว่าเป็นคู่รักของคุณที่มีความขี้หึง มีความระแวงว่า คุณจะแอบไปคุยกับคนอื่น แอบมีคนอื่นอยู่ไหม นอกใจไหมนะคะ ซึ่งเขากำลังคอยติดตามคุณอยู่ ระวังดี ระวังด้วยนะคะ ระวังดีๆด้วยในเรื่องของ เอ่อ โทรศัพท์นะคะ เครื่องมือการสื่อสาร พวกแอปแชทต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย เขากำลังเช็คคุณอยู่นะ เขารู้สึกว่าคุณมีคนคุยอะค่ะ ประมาณนั้น คุณถูกจับตาเขาแล้วนะคะ เขาได้ปลอมตัวเป็นนักสืบเรียบร้อย <laughs> คนรักของคุณนะคะ เป็นนักสืบแล้วนั่นเอง สืบคุณว่าคุณคุยกับคนอื่นหรือเปล่านะคะ ถ้าในบางคู่นะ เวลาที่คุณเผลอในเรื่องโทรศัพท์เขารีบหยิบเลยล่ะ <laughs> อย่าเผลอ อย่าเผลอนะ ถ้าคุณบริสุทธิ์ใจก็ไม่มีอะไรหรอก แต่ในบางท่านน่ะ ถึงแม้ว่าทุกอย่างจะโอเค เราจะเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ ความรักจะ เอ่อ จะดีขึ้น อีกมุมนึงอ่ะ มันก็มีแหละ ความรู้สึกที่ เอ๊ะ ยังไง คุยกับคนอื่นหรือเปล่า ก็มีนะคะ ไม่ได้ไว้ใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ การที่คนรักของคุณให้ความช่วยเหลือ การเอาอกเอาใจนะคะ เอ่อ เขาเรียกว่าหนักนิดเบาหน่อยนะคะ ก็จะให้อภัยซึ่งกันและกัน การคบกันในลักษณะที่เป็นเพื่อนกันนะคะ ถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกัน สิ่งไหนที่ช่วยเหลือกันได้ก็จะให้ความช่วยเหลือ ถ้ามันไม่ เอ่อ เหนือแบบกว่าแรงมากนักนะคะ เขาจะพยายามเข้าใจคุณมากขึ้นนั่นเอง แล้วก็พยายามเอาใจคนรักให้มากกว่าเดิมอะไรอย่างนี้เนาะ เอาล่ะในเรื่องความรักของชาวราศีมีนนะคะ สรุปแล้วก็ค่อนข้างที่จะดีนะคะ ในบางคู่นะคะก็เป็นในเรื่องของความระแวง ไม่ว่าจะเป็นคนรักเก่าหรือว่ากลัวว่าคนรักของเราไปคุยกับคนอื่นก็มีด้วยนะคะ ก็พิจารณาดูนะเพราะว่าพลังงานอาจจะตรงกับคุณเป็นแค่บางช่วงบางตอนเท่านั้นนะคะ ส่วนท่านใดสนใจที่จะดูดวงเป็นการส่วนตัว ไอ ดี ไลน์ของแม่หมออยู่ที่ใต้คลิปแล้วนั่นเองนะคะ ก็เข้ามาสอบถามค่าครู เข้ามาปรึกษาหารือกันได้นะคะ หรือว่าเข้ามาส่องความคิดความรู้สึกของคนรักของเราได้ด้วยเช่นกันนะคะ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ